สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ แบบไม่ได้ไลฟ์มาคุยกันแบบนี้นะคะ นานแล้วเนาะ วันนี้นะคะพี่เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มาแชร์เทคนิคนะคะ ว่าเราจะเริ่มเรียนจากตรงไหนดี ให้คะแนนพุ่งได้ไวที่สุดนะคะ คืออย่างที่รู้กันก็คือใน TOEIC เนี่ยมันมีหลายเรื่องให้เราต้องโฟกัสใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาสอบเราเนี่ยตั้ง7 part ใช่ไหม มีทั้ง part ฟัง part อ่าน พี่อิ๋งหนูจะเริ่มอ่านจากเรื่องอะไรดีนะคะ หรือว่าแบบ part ฟังเนี่ยหนูอยากจะเริ่มเรียน part ฟังก่อน part ฟังจะเริ่มเรียนจาก part ไหนดี 1 2 3 4 หรือ part อ่าน จะเริ่มจากตรงไหนดีพี่อิง 5 6 7 หรือว่าจะท่องศัพท์ก่อนดี หรือว่าจะทำแบบฝึกหัดเลยดี หรือเรียนเนื้อหาไปก่อนให้ครบแล้วค่อยทำแบบฝึกหัด คำถามพวกนี้พี่เจอมาเยอะมากๆนะคะ ทีนี้พี่เลยจะมาเล่าให้ฟัง น้องฟลองสวัสดีค่ะ น้องต๊อกสวัสดีค่ะ คิดถึงค่ะพี่อิง โอ้โห โชคดีมากเนาะที่มันมี Facebook เนาะ น้องเบสสวัสดีค่ะ น้องเบสก็กำลังจะไต่คะแนนขึ้นไปอีกนะคะ คือเราโชคดีมากที่มี Facebook อ่ะ คือเหมือนกับเราได้เจอกันเนาะ คือเวลาน้องๆแบบว่ามาเป็นเพื่อนกันในเฟซที่เป็นเฟซส่วนตัวใช่ไหม มีลง story มีอัปเดตชีวิต พี่ก็รู้สึกเหมือนแบบเราได้เติบโตไปด้วยกันน่ะ คือได้เห็นทุกๆก้าวของเราที่ไม่ใช่แค่ TOEIC อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่า happy มากๆเลย หลายๆคนก็แบบว่า ไปทำงานของตัวเองเนาะ ไปเป็นครูบ้าง เป็นข้าราชการนะคะ เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย สอบผ่านอะไรหลายๆอย่าง พี่ดีใจมากๆเลย เหมือนเราแบบว่าได้โตไปด้วยกัน ได้ เหมือนกับว่าได้อยู่ในช่วงชีวิต อยู่ในทุกๆช่วงเวลานะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องๆอย่างเงี้ย อย่างบางคนนะคะ คือแบบแต่งงานไปอะไรไป พี่ก็รู้สึกแบบ happy มาก โอ๊ย สวัสดีค่ะน้อง อะไรนะ ที่เราเจอกันในลิฟต์ ที่หนูเห็นพี่ในลิฟต์ที่กรุงเทพใช่ไหม ที่ศูนย์สอบ สวัสดีค่ะ คิดถึง แอบตาม Facebook น้องๆด้วยเหมือนกัน สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ น้องนุ่น <laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะ ให้เทคนิคเลยละกันนะคะ ว่าวิธีที่เราจะเรียนเรื่องไหน เรียนเริ่มจากอะไรก่อนดีพี่อิงนะคะ แล้วก็ให้คะแนนมันพุ่งได้ง่ายที่สุด วิธีก็คือเริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อน เรื่องที่น้องๆรู้สึกว่า เอ้ย น้องๆทำเรื่องนี้แล้วน้องทำได้ น้องๆเข้าใจ ถ้าเป็นเทคนิคเอาเทคนิคที่ง่ายที่สุดก่อนได้เลยนะ แต่อันดับแรกน้องๆต้องจัดก่อน จัดระเบียบก่อนว่าข้อสอบมันออกอะไรบ้าง แต่ละ part เนี่ยมีหัวข้อหลักๆนะคะ ที่เราจะต้องเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยน้องๆก็ลอง list ดูเลยว่าเรื่องไหนที่น้องๆรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะง่าย เรื่องนี้น้องๆน่าจะทำได้ น้องๆเรียนเรื่องนั้นไปก่อน โอเคไหม คืออย่าไปเรียนเรื่องยากก่อน น้องๆสะสมเรื่องที่ง่ายๆก่อนเอาเทคนิคทีละนิดทีละนิดบางคนบอกว่าเอ้ยติดตามพี่หญิงมาจาก YouTube นะคะ เห็นเทคนิคอะไรง่ายๆใน YouTube แล้วก็เลยเริ่มรู้สึกถึงความเป็นไปได้ รู้สึกว่าเฮ้ย TOEIC มันก็ง่ายนี่ มันก็ทำได้นี่ น้องๆจะค่อยๆสั่งสมความสำเร็จความรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายมันทำได้ไปเรื่อยๆเราจะมีกำลังใจในการทำข้อที่ยากขึ้นซับซ้อนขึ้น แต่บางคนนะคะ พี่หญิงหนูเป็นสายแบบซาดิสหนูชอบแบบอันไหนยากที่สุดหนูขอเรียนอันนั้นก่อน ถ้าเรื่องนี้หนูทำได้เรื่องอื่นมันง่ายละ แต่เอาจริงๆ พอเราเนี่ยในชีวิตจริงนะ พอเราไปทำเรื่องที่มันยากก่อน เรื่องที่มันเยอะก่อนเนี่ย แล้วถ้าเราเกิดทำไม่ได้ขึ้นมามันบังเอิญใช่ไหมสมมุติว่าหนูเกิดเรียนเข้าไปแล้วมันไม่ค่อย get อ่ะ มันเหมือนกับว่าพื้นฐานเราในเรื่องนี้เรายังไม่เคยรู้มันมาก่อน แล้วเราต้องมาจำอะไรใหม่ แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องจำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องๆไปเริ่มเรื่องที่เรื่องยากก่อน แล้วถ้าประเด็นแล้วมันยังไม่เข้าใจอีกเนี่ย มันยิ่งทำให้ท้อยิ่งให้แบบว่า เอ้ย ไม่มีกำลังใจเลยอะดังนั้น ก็เลยมีคนที่รู้สึกว่า TOEIC ยากอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเองพื้นฐานอ่อนอยู่ตลอดเวลา นะคะ มันเลยมีคนแบบนี้เยอะ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยคะแนนไม่ผ่านสักที เพราะเราไม่มีกำลังใจแล้วในการที่จะไปอ่านอย่างอื่นนะคะ ในการที่จะไปทำแบบ ข้อสอบหรือว่าไปอ่านเรื่องอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายแต่มันก็ไม่อยากแล้ว เพราะใจมันท้อไปแล้วว่าเฮ้ยมันยากอะ่ะ เริ่มต้นที่เรื่องยากแล้วพอไปทำเรื่องง่าย ก็กลายเป็นเรื่องยากไปอีก ก็เลยรู้สึกว่าอะไรก็ไม่เข้าใจแล้ว เพราะจริงๆแล้วใจมันท้อไปก่อน นะคะ ดังนั้นเทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ที่จะทำให้น้องๆคะแนนพุ่งได้เร็วน้องๆจะเริ่มเรียนจากตรงไหนดี เริ่มเรียนจากเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันง่ายที่สุดก่อน นะคะ เรื่องไหนที่น้องๆแบบเรียนไปสักพักพี่หนูไม่ค่อยเข้าใจทิ้งไปก่อน ลองไปดูเรื่องอื่นๆที่มันรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้ทำได้ทำได้ แล้วพวกเรารู้ไหมเราค่อยๆทำเรื่องง่ายๆง่ายๆง่ายๆมานะ มันก็เกือบหมดแล้วอะเรื่องยากมีนิดๆหน่อยๆเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะออกเยอะเหมือนกันแต่ว่าเรามีกำลังใจในการอ่านแล้ว เรามีพื้นฐานแล้ว นะคะ ก็เพิ่มเข้าไปอีกแค่นิดเดียวเอง ตัวพี่เองตอนที่เพิ่มคะแนนขึ้นมาหรือน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนที่พี่เคยสอน ที่เขาค่อยๆเพิ่มคะแนนขึ้นมาคือเขาเริ่มจากการเข้าใจเรื่องง่ายๆง่ายๆง่ายๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆจับนิดผสมนั่นนะคะ จับนั่นผสมนี่เล็กๆน้อยๆค่อยๆทำอ่ะสมมุติ part ที่1รูปภาพมันง่ายก็เอาให้มันแบบเลิศไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็มาทำ part ที่2 part ที่2ที่ทำได้เก่งก็อาจจะเป็น WH question ถ้าทำ WH question เก่งแล้วนะคะ เราก็ เริ่มเพิ่มเติมนะคะ เป็น yes no question พอ yes no question เก่งแล้วเริ่มเป็น statement เป็นบทความพูด บทความพูดเก่งแล้วเริ่มเป็นการตอบเลี่ยงคำถาม ค่อยๆไปแบบนี้พวกเราแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ยจริง ๆ คะแนน ถ้าน้องๆได้เรื่องง่ายๆนะ ที่มันมีเทคนิคเป๊ะๆนะ น้องๆจะได้คะแนนก็จะประมาณ 500 up แล้ว 500 600 เนี่ยสบายมากเลย เทคนิคเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ 700 800 900 ยังไงก็ต้องได้คำศัพท์เพิ่ม แล้วก็ต้องรู้ข้อที่ซับซ้อน อันนี้ต้องอาศัยกำลังใจละนะคะ นี่อันนี้น้องโอ๊ตบอกว่าการฝึกเองในส่วน reading เวลาผิดเราจะไม่ทราบว่ามันผิดตรงไหน ถ้ามีคนอธิบายจะดีที่สุดนะคะ แล้วเราจะผิดซ้ำๆเดิมๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนใช่ไหมเออ ดังนั้นพื้นฐานแบบพวกเนื้อหาก็เลยจำเป็นนะคะ หลายๆคนเนี่ยถามพี่ว่าพี่หญิง หนูทำแบบฝึกหัดเลยได้ไหม หนูรีบมากเลย ขอทำแบบฝึกหัดก่อนเลยได้ไหม หนูก็รู้สึกว่าแบบหนูก็เรียนมาเยอะแล้ว คือมันได้ถ้าเราทำแล้วมันถูกอะค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราทำแล้วมันก็ยังมีข้อผิดอยู่แล้วผิดเรื่องเดิมๆด้วย แสดงว่าเนื้อหาเราอะยังไม่แม่น ดังนั้นการฝึกเองนะคะ ใน part reading เนี่ยพี่แนะนำให้เรา เรียนเนื้อหาให้มันแม่นให้มันเป๊ะเลย จากนั้นไปลองทำแบบฝึกหัด ข้อไหนผิดให้ดูว่าผิดเพราะอะไรแล้วผิดเรื่องเดิมไหม ถ้าผิดเรื่องเดิมๆกลับไปทวนเนื้อหาเรื่องนั้นอีกทีนึง นะคะ โอเค เนื้อหาก็คือสำคัญนะทุกคน เนื้อหาก็สำคัญ โอเค พอเริ่มทำทันคะแนนพุ่งเป็นร้อยเลย โอ้ยชอบเทคนิคพี่อิง เวลาบอกว่าข้อนี้ห้ามเกิน15วิ ใช่ เวลาไปทำข้อสอบจริงนะ พี่จะบอกว่า อย่างเวลาพี่เอาแบบฝึกหัดมาให้พวกเราฝึกทำใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าข้อไหนที่มันง่ายอย่างเงี้ย เห็นปุ๊บแล้วตอบได้เลย พี่ก็จะบอกว่าข้อนี้ห้ามเกิน15วิ ข้อนี้ห้ามเกิน5วิ ข้อนี้3วิ คือพอพี่บอกแบบนี้น้องๆก็จะแบบเหมือนกับว่าภาพในหัวก็จะขึ้นมาว่า เอ้ย เทคนิคมันคืออะไร ดูหน้าดูหลังดู keyword มันคือดูคำไหน ใช่ไหม แต่ถ้าทำข้อสอบจริงๆ ไม่มีพี่ไปบอกว่าข้อนี้กี่นาที ข้อนี้กี่วินาที น้องๆจะต้องดูเอง ใช่ไหมน้องๆต้องรู้เองว่า เอ๊ะ ข้อนี้มันเป็นเรื่องอะไรนะ มันซับซ้อนไหม โจทย์มันเป็นยังไง ดังนั้นนะคะ พี่อยากจะให้พวกเราเนี่ย ถ้าพวกเราแม่นเลยอย่างเงี้ย แบบแม่นแล้วก็ชินกับการหาคำตอบกับการดู keyword นะคะ เวลาไปทำข้อสอบจริงน้องๆจะใช้เวลาน้อยมาก แล้วน้องๆจะรู้สึกว่า มันแทบไม่มีสักข้อเลยที่จะใช้เวลาถึง1นาที แต่ละข้อน้องๆคิดในใจเลยแบบ15วิ3วิ5วิ ยิ่งพวกเป็นแบบว่า word fam เรื่อง tense เรื่อง คำเชื่อมนะคะ เรื่อง pronoun เรื่องอะไรพวกนี้ทุกคน5วิ10วิ15วิแค่นั้นเลย นะคะเวลาไปทำข้อสอบจริงก็ขอให้เราเนี่ยถ้าเราชินแล้วนะคะเราทำจนมันแบบว่าเหมือนกับเฮ้ยเห็นปุ๊บตอบได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ทำได้ไวขึ้นดูเพื่อนๆคะแนนพุ่งขึ้นเป็นร้อยเลยนะคะเลิศมากๆโอเคค่ะก็ มีมาบอกพวกเราตามนี้ละกัน ใครที่ถามพี่ว่าพี่หญิงจะเริ่มตรงไหนดีครับ จับจุดไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี list ออกมาก่อนว่าข้อสอบมันมีกี่ part แต่ละ part ออกอะไรบ้าง จากนั้นเลือกเรื่องที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะง่ายที่สุด เอาเรื่องง่ายๆ หรือถ้าใครพี่หญิงหนูก็ยังไม่เคยสอบหนูไม่รู้ว่าเรื่องไหนง่ายสำหรับหนู ก็เรียงไปเลย part 1 part 2 part 3 part 4ค่อยๆเรียนเรียงไปนะคะ part ไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ย part นี้ไม่ค่อย get อ่ะ ผ่านข้าม part นี้ไปก่อนก็ไป part อื่นก่อน เอาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเรียนแล้วเรารู้เรื่อง นะคะ รู้เรื่องที่สุดแล้วน้องๆจะมีกำลังใจแล้วน้องจะรู้สึกสะสมความสำเร็จเรื่อยๆนะว่าเอ้ยเราก็เรียนได้นี่ เราก็ทำได้นี่ เราพอมีพื้นฐานแล้วนี่นะคะ จากนั้นข้อที่ยากๆเนี่ยสบายเลย มีเวลาติวทำยังไงได้บ้างคะพี่อิง มีเวลาติววันเดียว ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ในคอร์สนะคะ ก็ให้ list ออกมาเลยนะคะ แบบลองเข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะว่า TOEIC มีกี่ part แต่ละ part เนี่ย แต่ละ part เนี่ยถามเรื่องอะไรบ้าง หรือเข้าไปดูในช่องของพี่ก็ได้ใน YouTube นะ TOEIC one day นะคะ หรือว่า TOEIC วันเดียวจบก็ได้ search แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นช่องพี่ขึ้นมา แล้วให้ไปดูคลิปที่บอกว่าสรุป part ฟัง สรุป part อ่านนะคะ สรุป grammar สรุป part 7อะไรอย่างเงี้ย ไปดูแค่นั้น เพราะคลิปพวกนั้นเนี่ย ยาวสูงสุดก็แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ดังนั้นทั้ง part เนี่ยเรียน part ละแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะ 1 วันเนี่ยทำได้แน่นอน แต่ขอให้แม่นๆนะ แต่ว่าอย่าไปแบบเหลือเวลาวันเดียวหนูไปทำข้อสอบก่อนได้ไหม พี่ก็ไม่ค่อยแนะนำแบบนั้น เพราะว่าถ้าทำข้อสอบเราก็ไม่รู้เราก็ไม่มีความรู้ไปทำในข้อนั้นๆด้วยอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะต้องแบบ ข้อนี้ก็ผิด แล้วเราจะต้องไปอ่านตรงไหนไปไล่อ่านใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ work นะคะ พี่ว่าเรียนเนื้อหาไปก่อนนะเรียนเนื้อหาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ จากนั้นก็เอาแบบฝึกหัดมาทำแล้วก็ทวนแบบฝึกหัดแค่ชุดเดียว นะคะ ถ้ามีเวลาติววันเดียวเนี่ยเอาแบบฝึกหัดแค่ชุดเดียวก็พอนะคะ part ฟัง100ข้อ part อ่าน100ข้อ แล้วเราก็ทวนอยู่แค่ในนั้นจำศัพท์แค่ในนั้นนะคะ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว โอ้ยน้องทราย สวัสดีค่ะพี่อิงแวะมาให้กำลังใจค่ะ ยินดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างหลังจากที่สอบผ่านไปแล้ว happy ไหมคะ ปีนี้ปีเสือเนาะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ รุ่งเรืองนะคะ ในอาชีพแล้วก็คะแนนรุ่งพุ่งพุ่งเลยนะคะ ให้คะแนนพุ่งพุ่งชีวิตพุ่งพุ่งนะคะ โอเคค่ะ ใครมีคำถาม ใครอยู่ในคอร์ส หรือว่าน้องๆที่มีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ใน TOEIC อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ามาคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะ สำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ